เอาหมอนฉันคืนมาเอ้ยเอาหมอนเอาหมวกฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
ไม่
หมวกป้าเชียร์อยู่ไหน
ต้องตามฉันมา
โอ้โห ขี้แกล้งเหมือนใครเลยอ่ะเอาหมวกฉันคืนมา
ไม่
ในเด็กนี่ โอ้ แกงนวดฟรีแกงนวดฟรี แกงนวดฟรีใช่ไหมคะ
โอ้นวดหลังเนี่ยค่ะ
คุณ โอ้คุณแก่แล้วเหรอคะเนี่ย
ป้าขอดูนี่สิคะดูนี่ค่ะ
ดูแล้วค่ะดูแล้วค่ะเราเป็นแกงนวดฟรีค่ะ
โอ้เจ็บหลังมากเลยค่ะ
โอ้ โอ้ยสบาย
แก่แล้วค่ะคุณ
ช่วยดูแลหน่อยนะ
ไม่ต้องช่วยดูแลหรอกค่ะทุกคนทุกคนนะคะทุกคนไม่ต้องช่วยดูแลใครหรอกค่ะช่วยดูแลฉันเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องช่วยดูแลป้าเชียร์หรอกค่ะ
โอ้ยเธอนี่นะ อ่ะซีน่านอนมาสิคะนอนมา อะไรนะคะ
ป้าเชียร์ค่ะนอนมาสิคะ
ให้ไปเชียร์นอนเหรอคะอ่ะนอน <laughs> ทำไมเอาคืนอ่ะเนี่ยฮะ